นะครับ ถ้าฟางหรือวัสดุคลุมดินเราพอมีมาคลุมต้นพืชที่เราปลูกก็จะช่วยในเรื่อง การให้ความชื้นหรือการลดน้ำกับต้นพืชนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่ทางพี่น้องเกษตรกรนะครับ ยังเห็นความสำคัญณวันนี้ถึงเราปลูกในพื้นที่มันไม่เยอะ ผลผลิตอาจจะไม่มากหรือว่าเลี้ยงครอบครัวได้เต็มที่จะไม่ต้องดินแต่
ได้เห็นหรือยัง ก็จะเอาตรงนี้ นะ อ้าวมีผู้ช่วยโอเค ได้รูป
ระวังระวังหัวระวังหัว
นิดเดียวค่ะ รอไปเลยคนที่หกเดี๋ยวคนจะบอกให้ อ้าวคนที่เจ็ดต่อเลยค่ะคนที่เจ็ด กล้าจับไว้นะว่าคนลำดับที่เจ็ดของกล้า
เรากดไลค์ชาวบ้านถือโชว์ก็ได้ วิดีโอวิดีโอด้วยนะลีหนึ่ง โอเค แล้วเป็นวิดีโอก่อน
อ่ะ ฉีกเลยนะ1ซองปกติแล้วมันจะมีปริมาณ 25 กรัมนะเทลงไปเลยปุ๊บอ่ะหลังจากนั้นขออนุญาตใช้บัดดี้ของเรานะช่วยเขย่าช่วยคนให้มัน มีการกระตุ้นให้จุลินทรีย์ได้ทำงานแล้วเราตั้งทิ้งไว้ประมาณกี่นาที 10-15 นาทีก็ได้ให้จุลินทรีย์เนี่ยมันมีความอยากจะทำงานอยากจะมีการย่อยสลายในส่วนของพืชผักต่างๆที่เราเตรียมมาเนาะฝากเจ้าหน้าที่คนไปเรื่อยๆก็แล้วกันเนาะลำดับต่อไปเราก็จะมี
มาทุกคนแล้วก็ยิ้มค่ะยิ้ม
1 2 3 เฮ้